ครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนดีไซน์กราฟ แล้วก็จนถึงขั้นตอนการคั่วแบบ Auto PID นะครับ ก็เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมา มันจะเป็นหน้าโล่งๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราจะเริ่มที่กดไปที่ Tool ก่อน แล้วก็เป็นการ Designer นะครับ พอเข้ามา Designer ได้แล้วปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะทำคือเราจะเขียนกราฟนะครับ กราฟเนี่ยถามว่ามาจากไหนนะครับ ถ้าเราคิดเองได้ มันก็มันก็มันก็ดีนะครับ แต่ถ้าเราคิดเองไม่ได้ เรามีอ่า first batch ที่เราทำไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะ เราก็มาโหลดตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราคั่วมาแล้ว มันก็จะได้กราฟที่เราคั่วจริงขึ้นมา กราฟนี้นะฮะ ของผมมันเป็น แปดร้อย กรัม batch new profile after roast นะฮะ อ่ะผมก็โหลดขึ้นมาเลยว่า อันนี้ผมผมคั่วมาแล้วแหละ อ่า เราจะเห็นเส้นตรงนี้นะฮะ วิธีการของทำกราฟ PID เนี่ยนะฮะ เราจะเลือกมาไว้แบบนี้ให้มันตรงกับที่เราชาร์ตนะครับ อันนี้ก็เป็น turning point ก็คือทำกราฟลอกกราฟนั่นแหละ เขาเรียกว่าวิธีการลอกกราฟนะครับ ผมก็จะลอกกราฟมาแบบนี้ คือทำยังไงก็ได้ให้มันให้มันได้กราฟที่เราอยากได้อะใกล้เคียง ประมาณนี้ อ่ะทีนี้ก็เหมือนจะทับเกือบหมดแล้วนะฮะ อ่ะทับหมดแล้วนะ แล้วคือตอนนี้มันจะเป็นจุดไหนที่เราไม่ใช้เราก็ delete ได้นะครับ อย่างตรงนี้ผมมามันมันไกลไป เราจะคั่วแค่อ่าสิบเอ็ดนาทีกว่า อ่า ตัวนี้ก็รีมูฟไป
มันเป็นปลาย
ไอ้มันไม่ยอมออกไม่เป็นไร มันเป็น N เสียเวลากับตรงนี้นิดนึงนะฮะ ขยับไปค่อยๆขยับไปนะฮะ ก็อาจจะใช้ยากนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นอ่ะโอเค ทีนี้เราเหมือนเราจะได้ละ พอประมาณละนะฮะ อ่ะ ทับแล้วเนาะ ในภาพรวมก็เหมือนจะพับแล้วนะฮะ อ่ะ ก็ปรับปรับไปนะ อ่ะ โอเคนะ ทีนี้พอเราได้แล้วนะครับ เราได้กราฟตัวนี้ขึ้นมาแล้ว เราก็ออกมาจากดีไซเนอร์นะครับ เราก็ติ๊กออกปุ๊บ มันก็จะมาเป็นกราฟจริงที่เป็นกราฟ PID ที่พร้อมที่จะใช้งานนะครับ เราก็จะเซฟไว้นะครับ save as ผมตั้งชื่อให้เป็น PID กดเซฟไป ปั๊บ นะครับ ทีนี้เรากด reset ได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะมาโหลดกัน โหลด background ตัวใหม่นะฮะ ที่เราเซฟไว้เป็น PID เซฟไว้แล้วก็ดูตรงนี้นะฮะ เราจะติ๊กประมาณนี้เนาะ ติ๊กประมาณนี้ครับ พอโหลดมาแล้วปุ๊บ โอเค ทีนี้พอโหลดมาแล้วนะฮะ เราสามารถมากดที่ Start ตัวนี้นะครับ พอกด Start ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ไอตัว ที ซี สี่ เอส วี เนี่ยนะฮะ ถ้าไม่เป็น สองร้อย ก็คือต้องเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หมายถึงว่ามันจะลด drop มาประมาณ หนึ่ง องศานะครับ จากจากชาร์ตที่เราตั้งไว้ นะฮะ หัวกราฟคือตรงนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไอตัว T ที ซี สี่ เอส วี เนี่ย กราฟตัวนี้มันคือค่าของ background ที่กำลังวิ่งอยู่นะครับ เอส วี อันนี้คือของจริงที่ตอนนี้ที่มันกำลังจะปรับไปอยู่นะครับ วิธีการ คั่วของเราเนี่ยนะฮะ เราจะเปิด พอเราเปิดกราฟขึ้นมาปุ๊บ เราตั้งดำไปก่อนเลย อ่า ตัวนี้ผมตั้งไว้ เจ็ดสิบ นะครับ ดำตั้ง เจ็ดสิบ damper ผมลม ยี่สิบ นะครับ เป๊ะ พอตั้งลมเสร็จปุ๊บ เราก็กด PID on นะครับ พอ PID on ปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้เลย PID turn it on นะฮะ พอ turn on ปุ๊บ หมายความว่า heater ตัวนี้จะต้องทำงาน หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะผลัก เพื่อที่จะผลักกราฟไฟล์ กราฟ on fire ก็คือกราฟตัวนี้นะครับ ไป มันกำลังขึ้น อ่า เดี๋ยวพอมันถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า stable ยาวๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาโหลดสารกัน วิธีตั้งเพื่อให้มัน auto first crack หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อยู่ตรงที่ phase นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้เราเลือกเป็น auto dry auto first crack นะครับ อย่างนี้ drying มัน แปดสิบ จนถึง max ร้อยหนึ่ง เราต้องแก้นะครับ เป็นอย่างของผมมัน drying อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ของผมก็จะต้องปรับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ เมลามก็จะปรับให้เป็นอัตโนมัติเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง first crack ของเราก็ประมาณ แต่ first crack ผมมันประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตีว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ได้ไม่เป็นไร แล้ว finishing นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะออโต้ให้เราหมดเลย อ่า โอเค เราตั้งไว้ละนะครับ รอคอย รอคอยนะครับ แล้วก็มีส่วนไหนต้องทำอีกไหม อ่า ไม่มีละ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอมาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เราจะโหลดมันนะครับ เวลาเรา drop สารนะครับ เรากดแค่ชาร์จ แล้วก็ drop drop เองได้เลยนะครับ กดตัวนี้เนาะ ไม่ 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 ไม่ยาก อ่ะ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวผมไปเตรียมสารก่อนนะครับ สารตอนนี้เราเป็น สารบราซิลซันโตสนะครับ สารนี้เตรียมมา ทั้งหมด แปดร้อย กรัมนะครับ คัด defect คัดอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ละ อ่า ใกล้ถึงแล้วครับ นี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะ เดี๋ยวมันจะดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้ว ทีนี้ทำยังไง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็คือเทสารเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดชาร์จนะครับ ตอนนี้มัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะ ของผมจะกดชาร์จนะ กดปุ๊บ แล้วก็โหลดสาร โหลดเสร็จก็ปิดนะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้นะครับ มันจะค่อยๆไฟล์ลงมานะครับ ช่วงนี้เราจะไม่กดปุ่มอะไรเลยนะ จะปล่อยให้มันไปของมันเองนะครับ แบบแรกจากการเขียนกราฟ บางทีมันอาจจะมีหลุดบ้างนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอากราฟที่เราโหลดเสร็จอะ เอามาเขียนใหม่ให้มันทับแบบสวยๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นแบบที่สองเป็นต้นไปนะครับ ที่มันจะแบบเป๊ะๆเลยนะฮะ นี่ครับ อย่างน้อยมันก็มา turn ในจุดที่เราตั้งไว้นะฮะ จุดที่เรา turn ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก มันก็ยังมาถึงอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าตอนชาร์จแบตแรกเนี่ย มันอาจจะ อุณหภูมิของหม้อหรืออะไรเนี่ย มันอาจจะแบบ ไม่ได้ warm up พอสมควรนะครับ เห็นไหมว่าสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะต้อง fly กลับมานะครับ เส้นเนี้ยนะฮะ แล้วผมจะบอกว่าอย่างเช่นว่าถอยกล้องออกมานิดนึงครับ อย่างเช่นว่าเราต้องการสมมุติว่าเราต้องการที่มันสมมุติมัน dry end ละเราอยากจะเพิ่ม drum speed เราก็กดไปเลยนะครับ ตอนนี้ setting ของเราอยู่ที่ เจ็ดสิบ กับ ยี่สิบ damper เนาะ ไม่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 ต้องซูมเข้ามาก็ได้ เอาแบบหน้าจอเต็มๆอ่า อ่า ถ้าสมมุติเราต้องการที่จะเปลี่ยน อย่างเช่น after first crack เราต้องการที่จะเพิ่มลม เราต้องการที่จะลด speed drum เราก็กดไปตามนี้ได้เลยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราสามารถ save โปรไฟล์เนี้ยกลับมาใช้ใหม่ เดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวเราถ่ายยาวๆไปเลยนะครับ ถ้าคั่วมาดีๆ หรือว่าความร้อนในหม้อดีๆนะครับ อย่างตอนนี้ผมคั่วกลางคืนเนาะ อ่า มันค่อนข้างที่จะชื้นนะครับ ตอนนี้ฝนมันเพิ่งหยุดตกไป อ่า อาร์ โอ อาร์ เนี่ยมันจะค่อนข้างเกาะ มันจะเป๊ะมากเลยนะครับ ถ้าแบบอากาศดีๆ อากาศแห้งๆ อากาศโอเคโอเคอะ จากกราฟแรกที่เราเขียนมานะครับ อ่า สังเกตได้ว่าที่เราเขียนมา return อยู่ประมาณหนึ่งนาที แต่ว่ามันมา turning point อยู่ตรงนี้ประมาณ นาทีนิดๆถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าเป็น ideal อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวปล่อยมันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่ามันจะ ที่ผมเซตมามันจะเอ่อ ทำการ auto dry auto first crack ให้เราหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวรอดูเนาะ นั่ง ไม่นั่งเลย อืม เดี๋ยวเรามาดูที่หน้านี้ครับว่ามัน dry ยังไงขออนุญาตครับ อย่างเนาะ ได้ไปเย็น ตรงนี้ อืม ใกล้ละ อ่ะมาดูที่จอครับ อันนี้ผมไม่ได้กดนะ มันกดให้เราเองนะครับ อ่า คือถ้าเราคั่วบ่อยๆ เราจะรู้ว่ามันไดเอ็นประมาณไหน เราก็ใส่ไปที่กราฟไปเลยเนาะ ครับ ใส่ไปตรงนี้นะครับ ที่ อ่า ที่ tool แล้วก็ เอ้ย ที่ config แล้วก็เป็น phase ของมันนี้นะครับ เราให้มันออโต้ให้เราเลย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งกดนะครับ เหมือนหม้อ หม้อแรกของเราที่เราคั่วตอนนี้มันเย็นไปนะฮะ ก็คือการให้พลังงานกับตัวเมล็ดอะมันค่อนข้าง drop กว่าปกตินิดนึง ปกติผมจะ warm อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอะ แต่เนี้ยไม่ ไม่ ไม่ค่อยถึง ผมเอามือจับดูที่เครื่องมันก็ยังแบบ อุ่นๆ ยังไม่แบบ ยังไม่ร้อนๆครับ เออ แต่ปกติถ้าเครื่องร้อนๆโอเคดีๆ มันจะเกาะ เกาะบนนี่เลยครับ แบบชัดมากๆ ตอนนี้เราอ่านอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะฮะ จริงๆ bean temp อะมันควรจะไป ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เหมือนกันนะครับ ตอนนี้มัน diff อยู่ สอง องศา ประมาณ สอง องศา ถือว่ายังต่างนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้า อ่า อย่างที่บอกคือถ้า warm ดีๆ batch ที่สองเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะเกาะกันไปแบบ ต่างกันประมาณ หนึ่ง องศา ศูนย์จุดห้า องศา ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ มันเริ่มกลับเข้ามาละ มันเริ่มกลับมาได้นะครับ ให้พลังงานยาวๆเลยนะครับ ผมจับตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้ผมอยากให้พลังงาน มันป้อนสู่เมล็ดเร็วขึ้นนะครับ วิธีการลดความร้อนเอ้ยวิธีการเพิ่มความร้อนของผมคือปรับ damper ลงนะครับผมจะไม่ยุ่งกับระบบให้ความร้อนของ PID อยู่แล้วนะครับ เราจะลด drum หรือว่าจะลด damper กรณีนี้ผมเลือกที่จะลด damper นะครับถ้าลด drum หม้อมันอาจจะหมุนช้าลงอาจจะทำให้ตัวกาแฟไม่ไม่พลิกเท่าที่ควรนะครับ ผมจะเพิ่มความร้อนให้ระบบมันชุดชุดมากขึ้น ผมก็ลด damper ลงเหลือ สิบห้านะครับ พอลดปุ๊บมันจะมาเห็นในนี้ฮะนะฮะมันจะมาโชว์ เนี่ยจะเป็น next profile ของเราที่จะเอาไปใช้นะครับ โปรไฟล์ที่เราจะให้มันคั่วตามอันเนี้ยมันก็จะลอกอันนี้มาเลย มันจะลอกวิธีการปรับ drum จาก ตัว damper มาเลยนะครับส่วน power เส้นแดงๆมันจะไม่ลอกมา มันจะคิดอัตโนมัติให้เรานะครับ นี่เห็นไหมครับพอผมปรับลมลงนะฮะ ความร้อนมันชูดขึ้นเลยความร้อนมันชูดขึ้นเร็วเลยนะฮะ มันกลับมา on เท่ากันแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็น ideal ละปกติมันจะต้องขึ้นมาแบบนี้แหละ เดี๋ยวหลังจาก first crack นะครับเดี๋ยวมันจะต้อง auto first crack ให้เราเนาะ ตัวนี้ผมคั่วมาบ่อยผมจะรู้ว่ามันอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วมันจะมันจะ crack นะฮะ อ่าเดี๋ยวถ้ามันมาถึงตรงนี้ผมจะเพิ่ม damp นะครับหรือว่าเพิ่มลมให้มันเป็นยี่สิบเหมือนเดิมเพื่อไล่ความชื้นที่ เมล็ดมันคลายออกมาเนาะ ลองดูที่หน้าหน้าหน้าเครื่องครับกาแฟจะลอกตรงนี้ ลองแสง อ่าสีกำลังสวยนะฮะเดี๋ยวมาดูครับดูดูที่หน้าจอ อ่า ก่อนเริ่ม crack อาร์ อาร์ drop อยู่แล้วนะฮะตามหลักปั้ง auto first crack ให้เราละนะฮะ ผมก็จะปรับลมขึ้นไปเป็นยี่สิบนะครับปั๊บปรับละ กราฟตัวนี้ก็จะมาทำตัวนี้อ่า อย่างที่บอกนะครับถ้าเรา save โปรไฟล์นี้แล้วเอาไปใช้เลยในครั้งหน้า มันจะทำตาม กราฟเนี่ยทุกอย่างเลยยกเว้นเส้นแดงๆนะ เส้นแดงๆคือเส้นของ heat นะครับ heat จะทำการปรับของมันเอง เราไม่ยุ่ง อันนี้เราจะ drop ที่สองร้อย อันนี้ drop drop เท่าไหร่
สองร้อยสอง
เอาไปคั่วกลางได้ไหม เอาไปเป็นเนาะเอาคั่วกลางได้ไหม สองร้อยสอง เดี๋ยว สองร้อยสอง เราจะ drop นะครับ แต่ถ้าคุณ drop ที่ไหน แล้วคุณเอากราฟเนี่ยไปใช้รอบหน้ามันก็จะ drop ให้เท่านี้เลยนะครับ เช่นถ้าผม drop สองร้อยสอง แล้วผมเอากราฟเนี่ยมาใช้ มันจะ drop ที่ สองร้อยสอง แล้วมันจะตัดความร้อนอัตโนมัติเลยนะ อันนี้ต้องระวังเผื่อว่าเราอยากได้กราฟเนี่ยเป็นกราฟที่ใช้คั่วคั่วเข้มด้วย ถ้าเราอยากให้มันเป็นกราฟที่ใช้คั่วเข้มด้วยนะครับ เราไม่ต้องกด drop นะครับ เราก็ใช้กราฟที่เราดีไซน์เนี่ยมาแหละ หรือไม่งั้นเราต้องลองคั่วเข้มดู แล้วก็ save โปรไฟล์นั้นเป็นโปรไฟล์คั่วเข้มไว้เพื่อมาใช้นะครับ แต่ถ้าเรา drop อันนี้เป็น สองร้อยสอง อย่างที่ผมจะ drop เนี่ย มันคือคั่วกลาง อ่ะผม drop ละ ถ้า drop สองร้อยสอง เป็นคั่วกลางนะครับ หมายความว่ากราฟเนี่ยถ้าเอาไปใช้รอบหน้า ถ้าเอากราฟเนี่ยไปใช้รอบหน้า กราฟเนี่ยจะต้องเป็นโปรไฟล์ของคั่วกลาง คุณไม่สามารถที่จะเอาเส้นเนี้ยเอามาใช้กับ อ่า คั่วเข้มได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามัน drop ตรงนี้แล้วมันจะหยุดเลยนะฮะ เห็นไหมกราฟมันจะลงมาเลย มันจะไม่ มันจะไม่ทำต่อ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ เรากด off นะฮะ เสียงจะดังหน่อย ทีนี้เราจะเห็นแล้วครับ อ่า ว่าการคั่วของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วง dry เราประมาณ สี่สิบแปด ช่วง Maillard เรา สามสิบหกจุดเก้า ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้เต็ม สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าเราต้องการ save เราก็มา save เก็บไว้นะครับ อ่ะ สมมติผม save ละ เป็น PID นะครับ PID underscore roast ปึ๊บ เรา reset นะครับ แล้วเราก็โหลด background ขึ้นมา นี่ครับ มันมาหมดเลยเห็นไหม เราก็ใช้ตัวนี้ต่อได้นะครับ อ่า พอเรากดมาตรงนี้ปุ๊บ เรากด start นะครับ สมมติเราจะใช้ต่อนะ สังเกตเลยว่ามันตอนนี้มัน on มัน มัน fry ให้เราไหม ต้องดูตรงนี้นะครับ ถ้ามันลิงก์กัน ถ้า background เนี้ย มันลิงก์กันกับตัวเครื่องคั่วเราแล้วอะ background ตรงเนี้ย T C สี่ S C อ่ะ ต้องเท่ากับหัวนี้นะฮะ ต้องคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้ามันเป็น สองร้อยสามสิบ สองร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยไม่ใช่ มันยังไม่ลิงก์ ต้องหาวิธีปรับให้มันลิงก์กันให้ได้นะครับ หรือบางทีโปรแกรมมัน hang เราอาจจะลองออกไปแล้วเข้าใหม่ดู ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันลิงก์ละ พอเรากด PID on ปุ๊บ มันก็จะทำความร้อนให้เราละ มันก็จะเพิ่มขึ้นมา เพื่อทำความร้อนให้เป็น charge temp นะครับ ไอตัว PID เนี่ย มันจะทำความร้อนให้เท่ากับหัว charge temp ของเรา เพื่อทำให้มันเป็นเส้น stable พร้อมให้เราชาร์จสารลงไปแล้วมันก็จะ fry ตามกราฟนี้เลย อืม แล้วถ้าสมมติเราชอบกราฟนี้นะครับ แล้วเราก็อยากที่จะใช้กราฟเนี้ยเป็นต้นไป เราก็เข้ามาที่ Tool แล้วก็ Designer ได้ อ่า เราก็แค่ลากมันให้มันทับประมาณนี้ อ่า นี่ครับ ก็ลากของมันอย่างที่ผมสอนไว้ตอนแรกเนาะ ลากมันลงมาให้หมดนะฮะ อืม จบ เราก็จะได้กราฟใหม่ ที่เราพร้อมจะเอาไปเล่นช่วงได้อีกนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดคลิก Designer ออก ก็จะเป็นกราฟจริงที่พร้อมใช้ เราสามารถใช้มันได้เลยนะ โดยการเซฟมันไว้ครับ แล้วก็โหลดเป็น background นะครับ background ตรงนี้ แล้วก็โหลด ของผมอันนี้เป็น แปดร้อย อันนี้ของผมที่ที่ใช้อยู่นะครับ อันนี้คือ background ของผมนะครับ อันนี้คือโหลดมาแล้ว แต่ตัวที่มันไม่โหลดจะเป็นตัวนี้ ปกติที่ผมใช้ผมจะใช้เป็น เป็นกราฟที่เขียน ผมจะไม่ได้ใช้ที่เป็น roasted นะครับ กราฟมันจะค่อนข้าง clean clean แล้วเราก็จะใช้ดูว่า อาร์ โอ อาร์ ของเราอะเกาะเส้น Idealistic ของเขาไหม อ่า แค่นั้นเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่วงสีเขียวก็จะเป็นช่วง ช่วง ช่วง dry เนาะ แล้วสีเหลืองก็จะเป็นตั้งแต่ช่วง dry end ไปจนถึง first crack นะครับ สีเหลือง เขาให้เราดูช่วงเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แต่เรามาดูว่าเมล็ดเราสวยไหม อันนี้คั่ว PID ครับ ขอซูมที่หนึ่ง โอเค นะครับ คือผลที่ได้ก็น่าพอใจนะครับ ผมก็คั่วประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นโปรไฟล์ตัวอื่นเราต้องลองหาดูนะครับ ถ้าเป็นอย่าง เอ เอช บี ก็อาจจะต้องชาร์จประมาณประมาณสูงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวนี้ผมผมชาร์จสูงเพราะว่า เอ็ม สิบ อ่ะ ถ้าเราถ้าเราใส่แบบเกือบเกือบเต็มแบตอ่ะ มันต้องชาร์จไฟเยอะอ่ะ แต่ถ้าผมคั่วห้าร้อยกรัม ผมชาร์จแค่ร้อยสี่สิบเอง อืม ผลที่ได้มาก็โอเคครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ขอหยุดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน